สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามาตราตัวสะกดของไทยเราเนี่ยมีกี่มาตรา อ่ะ นักเรียนลองคิดคำตอบในใจนะคะว่ามีกี่มาตรา นะ ทบทวนบทเรียนนะคะไหนใครได้คำตอบแล้ว ลองตอบสิคะว่ามีกี่มาตราเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่ามาตราตัวสะกดนั้นมีกี่มาตราค่ะ ค่ะ นักเรียนหลายคนนะคะ ตอบถูกต้องค่ะ มาตราตัวสะกดในภาษาไทยของเรานั้นมีแปดแม่ด้วยกันนะคะ มาตราตัวสะกดเนี่ยมีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าตรงแม่นั่นเองนะคะมาตราตัวสะกดเนี่ยคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์นะคะในแม่ถ้าเป็นในแม่กอกาเนี่ยจะไม่มีตัวสะกดนะคะ และเมื่อมีผสมกับพยัญชนะท้ายเนี่ยก็จะมีตัวสะกดทันทีเลยนะอย่างเช่นคำว่ามีนะเป็นแม่กอกา แต่เมื่อมาผสมกับดอเด็กนะซึ่งเป็นพยัญชนะท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กดทันที ก็จะอ่านเป็นมีดนะคะ มีเมื่อผสมกับดอเด็กกลายเป็นมีดนั่นเองนะคะ มาตรากอกาหรือแม่กอกาเนี่ยเป็นคำพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีแต่เสียงสระเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่ามาเสือตัวมืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนมาตราตัวสะกดมีทั้งหมด แปด แม่หรือ แปด มาตรานั่นเองนะคะ ได้แก่แม่กกกดกบกลมเกยเกลกงกลนะคะ แบ่งได้ดังนี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูมาตราตัวสะกดตรงแม่หรือตรงมาตรา มีอยู่ทั้งหมด สี่ มาตรา ก็คือใช้ตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ตรงแม่เลย ได้แก่แม่กงนะคะ เราจะใช้งองูเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าหาง หอ อางอ หาง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็คือแม่กลม ใช้มอม้าตัวเดี่ยว เป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าลม ลอโอ มอ ลม นะคะ ต่อไปแม่เกย ใช้ยอยักษ์ตัวเดียวเหมือนกันนะคะ เป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า สาย สอ อายอ สาย นะคะ ต่อไปแม่เกิล ใช้ วอแหวนเป็นตัวสะกด นะคะ อย่างเช่นคำว่าแห้วนะคะ หอแอวอแหว ไม้โท แห้ว นะคะ ดังนั้น มาตราตัวสะกดตรงแม่มีอยู่สี่มาตราด้วยกัน ได้แก่แม่กงกลม เกย และเกิลนะคะ นักเรียนต้องจำไว้ให้ดีนะคะ จะได้ไม่เขียนผิดและออกเสียงผิดนะคะ ต่อไปมาดู มาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่ หรือไม่ตรงมาตรา มีทั้งหมดสี่มาตราด้วยกันนะคะ มาตราที่หนึ่งคือแม่กล ถ้าตรงแม่ก็คือใช้ตัวนอหนูสะกดใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ตรงแม่ เราจะใช้ ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา นะคะ เป็นตัวสะกด นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเห็น ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาสะกด แสดงว่าไม่ตรงมาตรานะคะ แต่ยังอยู่ในแม่กลนะคะ ต่อไปมาตราแม่กก ตรงมาตราก็คือตัวกอไก่ใช่ไหมคะ พยัญชนะท้ายเป็นตัวกอไก่ก็คือตรงมาตรา ถ้าไม่ตรงมาตรา ได้แก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง นะคะ ขอไข่ คอควาย คอระฆังคือไม่ตรงมาตราแต่อยู่ในแม่กก อย่างเช่นคำว่าเลข นะคะ วิหก เมฆนะคะ คำเหล่านี้อยู่ในแม่กกแต่ไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปมาตราแม่กด นะคะ แม่กดเนี่ยจะมี พยัญชนะที่ไม่ตรงมาตราเยอะ มากนะคะ มากที่สุดเลย นะคะ นำไปดูกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ถ้าตรงมาตราก็คือดอเด็กใช่ไหมคะ ไม่ตรงมาตราได้แก่จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปักตัก ถอฐาน ทอมันโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤษี สอเสือ โอ้โห มีเท่าไหร่คะ มีเยอะจริงๆนะคะ นักเรียนลองนับดูว่ามีเท่าไหร่ มีทั้งหมด สิบหก ตัวด้วยกันนะคะ เยอะมากนะคะ ค่ะเราลองไปดูตัวอย่างมาตราแม่กดกันนะคะ มาตราที่ตรงมาตราเราจะใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะแม่กด แต่ถ้าไม่ตรงมาตราเรามาดูตัวอย่างคำว่าตรวจนะคะ ใช้จอจานสะกดนะคะตรออัวจอตรวจ แต่เวลาเราออกเสียงออกเสียงในแม่กดอย่างนี้เป็นต้นนะคะคำอื่นๆให้นักเรียนลองอ่านดูนะคะ ต่อไปแม่กบ แม่กบตรงมาตราคือใช้บอใบไม้ ถ้าไม่ตรงมาตราใช้ปอปลา พอสำเภา พอพาน ฟอฟัน นะคะ อย่างเช่นคำว่า กลับ กลับนี่ใช้บอใบไม้สะกดก็ตรงมาตรา ไปดูคำว่าบาป ไม่ตรงมาตราละ เพราะว่าใช้ตัวปอปลาสะกดนะคะ และอย่างเช่นคำว่าลาบ ลอลิงสระอาพอสำเภานะคะ พอสำเภาก็อยู่ในมาตราแม่กบ แต่ไม่ตรงมาตรา นักเรียนต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังออกเสียงยังไม่ชัดเจนนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะว่าตัวไหนอยู่ในแม่ แม่อะไรนะคะ และนักเรียนก็ออกเสียงตามตัวสะกดตามตัวสะกดนั้นๆให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกทักษะนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำฝึกคิดนะคะ นักเรียนเขียน ตีตารางลงไปในสมุดเลยนะคะ สี่ช่อง ช่องแรกก็เป็นมาตรานะคะ มีมาตราแม่กอกา แล้วก็มาตราตัวสะกดทั้ง แปด มาตรานะคะ ส่วนช่องที่สองคือชื่อสัตว์ ช่องที่สามชื่อพืช ช่องที่สี่ชื่อสิ่งของนะคะ ให้นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าแม่กอกาชื่อสัตว์น่ะ น่าจะเป็นชื่ออะไรได้บ้าง ชื่อพืชอะไร ชื่อสิ่งของอะไร อันนี้ต้องใช้การคิดวิเคราะห์นะคะ นิดนึงนะคะ นักเรียนต้องใช้เวลาคิดนะคะ แล้วก็เขียนมา ถ้าคิดไม่ออกก็ลองเปิดหนังสือดูนะคะ หนังสือเล่มไหนสามารถให้เรียนดูได้บ้าง นักเรียนก็ลองหาหาดูนะคะ แล้วก็นำมาเขียนลงไปในสมุด โดยที่ตัวหนังสือนักเรียนต้องอ่านง่าย เขียนชื่อทุกครั้งนะคะ ค่ะ นักเรียนต้องเขียนชื่อ เขียนให้เรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ เขียนให้อ่านง่าย ให้คุณครูตรวจได้ง่ายๆ ให้สะอาดด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ